มีคนไหมเนี่ย เมืองตรงนี้มีหลายบ้านซะด้วย
มีมีบนหัวเราบนหัวเรา แต่มันมันน่าจะเลยไปเมือง
ตรง
ไม่ ไม่ใช่มันไปแล้ว
เฮ้ยมีมีข้างเราข้างเรา บ้านหลังข้างพี่
อืม บ้านล่างบ้านล่าง คุณแล้วมัน
บ้านหลังข้าง
โอ้
เข้าไม่ได้อ่ะบ้านเมื่อกี้
อาซูมนี่ตรงไหนเนี่ย
ไหนนะ
ปืนไปไหนอะปืนปืน
ไปไม่ถึงเฉย
ไม่มีปืนสักกระบอกเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยไม่มีปืนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเจอคนเจอคน
มันมีปืน
มีปืนอะไรอ่ะ
มาแล้วได้ปืนแล้ว
น้องไม่มีปืนเลยเอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มาเขียวมีคนมาเขียวมีคนนะกำลังกลับไป มีระเบิดป่ะเปิดบ้านนี้ได้นะ <coughs>
ไหนคนน่ะ
เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงเท้าอ่ะ คนอยู่ตรงมานี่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 วิ่งอยู่ตรงนี้คนนึงไม่มีปืนที
เนี่ยเนี่ย
ยิงทันป่ะ
ไหน
นี่นี่อยู่บ้านนี้ อยู่ตรงมาเขียวเลย
เฮ้ยมันมีตัวยิงแบม
ระวังนะมันอยู่ข้างบ้านเรา
แถวนี้ก็มี
แบมแบมแบ่งปืนให้
เฮ้ยไม่ต้องยิงล้มแล้ว
ไหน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 
ไม่เล่นเอาปืน
ตรงนี้ตัวนี้ตัวคุณ
โอ้โหแบมสุดยอด
มีตัวอีกตัวเห็นแล้วกำแพงกำแพง
<laughs>
แบมให้ปืนเคาะพี่
น็อกน็อก
นี่นี่บ้านนี้อีกตัวพี่ซูม มาบวกบ้านนี้
ลูกกระสุนพี่จะหมดอ่ะ
ไปเลยพี่ไปเป็นแท้งเลย
แล้วแบมให้ปืนเคาะ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวไปบอก
<laughs> แบมต้องนำพี่แล้วล่ะมันจะมีตัวนึงอ่ะมันอยู่แถวนี้แหละ นี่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 
ไหนพี่พลอย
นี่
อืม
เฮ้ยสุดยอดแบมปืนเคาะก็ทำได้อ่ะ
เอาพี่แบมหามาตั้งนาน
ระวังนะข้างนอกเคาะเรามาข้างนอกเคาะเรามานะ
แหมมันหลบอยู่
<laughs>
ตายหมดป่ะ
หมดหมดตัวนี้ตายเลย
โหไม่มีพี่แบ
ตรงนู้น
<laughs> แต่ได้ยิน
มไม่ได้เนี่ย
ข้างนอกอยู่ไกลไกลไกลตรงนู้นเคาะเรามา
เสียง ได้ยินเสียงกุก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 อยู่นะทุกคน อุ้ยเล่นปืนเอ็ดนี่เดียว
มาบ้านนี้ได้
มีเป่าป่ะมีเป่าไหม
พี่ได้มาแล้ว
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่มีไม่มี
วิเจอ น็อกน็อก อันนี้น็อกนะอันนี้น็อก
โอเค
เอ้ยตัวเมื่อกี้จำไม่ได้ว่าตายเลยไหมหรือแค่น็อก <laughs> ตัวก่อนหน้า เพราะว่าน้องซ้ำมัน
นี่ข้างเขาข้างบ้านเราขวามือเต็มเลย
เฮ้ยข้างพี่ข้างพี่ ตรงพี่ตรงพี่
ไหนพี่ซูม
พี่ซูมอยู่ข้างล่าง
พี่อยู่ข้างล่าง
ตรงไหนอะพี่ซูม
ไม่รู้ว่าเสียงมันอยู่ข้างล่าง
แบมเราวิ่งหลบมาบวกกับตี้นี้ก่อนแล้วกัน
มีมีมีเอ๊ะ
แบมยิงตี้นู้นเหรอ
หรือไม่มี
ไม่ไม่เป็นไรไปดีกว่า
โอเคไป
หรือไม่มีไม่รู้
อุ้ยแต่
ระวังทางมาร์คส้มนะ
แต่พี่มันเห็นแบมแล้วพี่พลอย บ้านขวาไอ้ยฝั่งขวา
ใครยิงเราอ่ะเอ้ยนี่ไงซ้ายซ้ายอ๋อไม่ใช่
นี่นี่นี่เต็มเลย มาเขียวเต็มเลยมาเขียวเต็มเลย
น็อกหนึ่ง
วิ่งขวา
น็อกน็อกน็อกตัวนั้นน็อก ตรงไหนอีก
นี่นี่หลังหิน
โอ้โห
ตรงนั้นตายแล้วหนึ่ง มันมีขวาอีกปะ
ตรงม้าเขียวมี
สีเขียวเหรอ
ใช่
โอ้
เฮ้ย
โอ้ตรงไหนเนี่ย
ใกล้เหรอใกล้อยู่แถวนี้ปะ
ใช่เสียงมันไม่ไกลอ่ะ
ตรงม้าเขียวสโมกกันละ วิ
แล้วมันอยู่หลังเขา มาส้มมาส้ม
มาส้มตรงบ้านฟ้าเนี่ยบ้านนี้เหรอ
ใช่
แบมระวังตรงสโมกยิงมานะ
จะ
มันไปทางขวาพี่เมื่อกี้
อยู่บ้านนี้เหรอประชิดบ้าน
ใช่ใช่
นี่นี่เจอละ
ไม่แน่ใจ
โอ้ผมรัก
ตายเลยป่ะ
เจ ตายเลยเอ้ยตายเลยหรือว่าน้องกับแบมยิงตัวเดียวกันไม่รู้อะ
เฮ้ย มีคนยิง
ตรงตรงสโมกยังมีนะ
จาก หลังบ้านหลังหัวเราน่าจะมีอยู่นะ
เฮ้ยสโมกออกมาแล้วตรงสโมกออกมาแล้ว
โอเคโอเคเห็นละข้างบนข้างบน ตายเลย
โอเค
ตายเลยตายเลย
เสียงเหมือนซ้ายมีอีกหรือเปล่านะ
ยิงตาย
เฮ้ยมีคนยิงมา
มีคนเข้ามามีคนเข้ามา
ข้างบนมี
ขวาปะ
เฮ้ยหลังเราก็มี
บนบนมีนะ
นี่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 
หลังเราใช่
มาเขียว แถวกำแพงเมื่อกี้ วิ่งออกมาแล้ว วิ่งออกซ้ายไปแล้ว
เฮ้ยมันโดนคนมาจากทางอื่น
โอ้มีคนเคาะทางซ้ายอีกระวัง
โอ้เคาะมาจากใช่
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
เข้าบ้านก่อนได้เข้าบ้านก่อนได้
เขาเขา
ระวังระวังครับบนหัวเรา
นี่นี่ตรงตรงมาร์คน้องมาเขียวข้างล่างที่เคาะเรา โอ้โหรอบด้านจริงๆ
มาทางนี้ปะ
อุ้ย
เฮ้ยมีหลังเราอีกคุณ
อะ
มีหลังเรามาอีกเคาะมาอีก หลังเราไกลๆ น้องขึ้นบนปะ
กำลังไปกำลังไปข้างบนน่ะข้างบนมีตัวนะพี่ซูมเก็บไปยัง
เออยังยัง
ตรงกำแพงอ่ะเมื่อกี้มันวิ่งออกมาทางซ้าย
ฟังเสียงอยู่
เข้าบ้านมันมาแล้ว
เสียงเท้า เสียงเท้าเสียงเท้าซ้อนอ่ะ
แต่บ้านน้อง
นี่นี่ ตรงนี้ตรงนี้แบมออกมาช่วยพี่ยิงหน่อย อยู่ตรงม้าเขียวพี่อะ
ดูแบบ
โอเค
ล้มเหรอ โน่นโน่นฝั่งนู้นฝั่งเหลือง
มีอีกมีอีก ข้างนู้นข้างบน
โน่นโน่น
ระวังจากในเมืองยิงนะ
ใช่โน่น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 
โอ้ยติด
โน่นโน่น
จากในเมืองก็มีนะ ระวัง
สั่งแบบยิงได้โล่งมาก
มาฟ้ามาฟ้า
โว้
เฮ้ย เฮ้ยข้างหลังข้างหลังอ่ะ
หลังเข้า
ข้างหลังปะโอ้ย
หลังหลังข้างข้างข้างตึกข้างตึก ข้างบ้านเราเนี่ย
เสียงเสียงมาแล้วพี่ซุม
มันอ้อมหลังเรามา
นี่นี่วิ่งผ่านหน้าพี่ไปแล้วแบม
โอ้โห
ระวังนะ ระวังนะ อยู่อยู่แถวนั้น
อยู่นี่แบมบ้านห้องพี่ห้องพี่เลยห้องพี่เลย
อยู่ตรงอาซุม
กำลังวิ่งไป
แบมไปไหนเนี่ย
<laughs>
เจอเลเวลสามหกค่ะ
ดูมัวแต่ยิงฝั่งดูตรงนี้
แมมระวังมันโผล่มานะ
อยู่นู่น ใช่อยู่ฝั่งห้อง
เสียงมันอยู่ห้องพี่สูมปะ
ใช่ใช่
ใช่สองตัว
มาแล้ว ยิงให้ตายแบมยิงให้ตาย <laughs>
อ๋อหมายถึงแบมตาย
อยู่มั้ง ปล่อยไหลปล่อยไหล แต่ไม่เห็นใครมากับเรานะ
ไม่มีใครมากับเรา ใช่
ใช่เอ้ยมีมีข้างหน้าทางขวาเอ้ยมีมีเต็มเลย
โอ้ ข้างหน้าเต็มเลย
เอาตรงนี้ดีกว่า
ลงแล้ว
เราเอานี้
เราลงนี้ก็ได้ใกล้ๆใช่มันลงมาแล้ว
โอเคโอเค
มีรอบเลยรอบทิศทางเลยของเราอ่ะ
ขวานู้นก็ถึงกันแล้ว
ใช่รอบทิศทางเลยของเราอ่ะ
อีกแล้วหรือเราจะโดนล้อมรอบอีกแล้ว
แล้วเราต้องงัดก่อนแล้วป่ะ
ใช่
ลองปืนก่อนลองปืน
ก่อนจะงัดอะหาปืนให้ได้ก่อน
ได้แล้ว พร้อมงัดแล้วเนี่ย
ขอปืนกลหนึ่งมีปะ <laughs> เฮ้ย ใครยิง
เฮ้ยใครยิงอ่ะ
ไม่ไม่ลองลองลอง
เปิดจุดด้วยดู
ใช่เราแสดงความเป็นเจ้าของ
อืม เฮ้ย น้องเป่าสามตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ อีกแล้ว
แชมป์แน่นอน
แล้วจบแล้ว
<laughs> ได้แต่ปืนเคาะ มีใครใจปืนกลอีกบอกด้วย
มันมี
ยัง
มี เอ็ม โฟร์ ไหม
ไปไหนดีเรา
ได้
หมดหนทางแล้ว
เนี่ยบ้านเนี่ยบ้านเนี้ย
มาแบบแผน
แล้วแบมใช้อะไรอ่ะ
บ้านที่มีเนี่ยเนี่ย
ทำเอาเนี้ย
โอเค
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ย กระสุนร่วง เก็บแบบ
ไปปะ
ไป
ทำให้
เอาไปไหม แล้วแบมใช้อะไร มีป่ะ
<laughs> มีอีกมีอีก
โอเค
อันนี้คือมีคนใช่มุ้ย
นู้นนู้นนู้น บ้านนู้นบ้านนู้นบ้านบ้านเหลืองใช่ โดดมาละ หลังบ้านตัวหนึ่งนะ
ในบ้านนี้ตัวหนึ่ง สองตัวในบ้านนี้สองตัว อันปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ใครเนี่ยแบมเหรอ
แบบเองแบบ
<laughs> ปืนกลหนักนี่ใช่ไหม
<laughs>
เฮ้ยตัวขวาขวาขวา
มีไปคิดป่ะ
พี่พี่พี่โดนตาย
มีขวายิงมา มีขวายิงมา
นี่ใครปาระเบิดอะ
มันปะ
ไปชิดไปชิด
น้องเรียกไปมา เอ้ย โอเค ซ้ำเลย ระวังตัวไกลนะเมื่อกี้มันมีตัวเล็งมา
ชมพูอยู่ตรงนี้ชมพูอยู่ตรงนี้ชมพูอยู่เหลือง
กระสุนพี่หมดเอ้ยไม่หมดไม่หมดไม่หมด
เราหลบซ้ายดีกว่า ใช่เดี๋ยว
พี่มีทนายพี่มีทนาย
โอเค อยู่ตรงหลังรถอ่ะอยู่ตรงหลังรถ
โดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่ง เห็นแล้วโดนไปหนึ่งนัดอ่ะ
แล้วตีบ้านซ้ายอ่ะระวังนะ
เนี่ยเนี่ย mark เหลืองอ่ะ mark เหลืองตัวหนึ่งชุดชมพู
มันจะไปชุบเพื่อนป้าระวังนะ
ปาระเบิดมาปาระเบิดเอ้ยมันปาสโมกมานะ
มันยังไม่ตาย
ไหน
ไอ้นู้น
เพื่อนมันยังไม่
แม่
วิ่งออกมาแล้ว
ตายนะ
ไอ้หลังรถวิ่งมาแล้ว
อ๋อตายแล้วตายแล้วเพื่อนมันตายแล้ว
หลังรถอยู่นั่นหลังรถอยู่นั่น mark เหลืองเห็นปะ
โอเคน้องลงมาเก็บสีชมพูอยู่
จานมาแล้วจานมาแล้วก้อนหินก้อนหินก้อนหิน
เอ้ยเอ้ยชมพูชมพูอยู่ข้างหลังบ้าน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ้ยชมพูอยู่นี่
ล้มล้มล้ม
เอ้น็อกน็อก ชมพูตายยังชมพูล้มยัง
ยังยัง
อ่า
หมดตี้หมดตี้ตี้นี้หมดตี้นี้หมด
เฮ้เฮ้
ยอดอะเราลงตึง
โอ้โหแรงเดือด
เอามันคือตี้เดียวกันเหรอเนี่ยที่วิ่งมาเนี่ย
ใช่
โอเค
ตึงจัดบอกเลย
เราเอาแชมป์ไงกระเป๋าสามลูกบอยอะ
ไม่หรอกมัน มันแยกกันไงเมื่อกี้ <laughs> มีลูกเกี่ยวไหมบ้างปะ
เอาอีกป่ะน้องเก็บหมดเลยเนี่ยอยู่ที่น้อง
เอาเอานะ โอ้โหโดนรุ่นมาเลย
<laughs> โอเคแบ่งคนละครึ่งคนละครึ่ง
เบม
ครึ่งที่ไหนเนี่ยสิบหกเนี่ย สิบหกนี่มันครึ่งเหรอ
<laughs>
คุณดูดิ
อยากได้ยาน้ำอ่ะ
น้องคอยทิ้งมาหกสิบกว่าคนละครึ่งได้มาสิบหกนัด มันครึ่งตรงไหนเนี่ย
<laughs> ก็มันน้อยอยู่แล้วหรือเปล่า
โอ้ปืนแบมมันรัวอ่ะ
เออเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นลูกแดงก็ได้
มียาน้ำป่ะมียาน้ำป่ะ
แล้วเอากระสุนให้แบมด้วยอสูร
อะไรอยู่นี่
มีใครมียาน้ำอีกป่ะ
ไปไหนอ่ะทุกคน
นี่
ไม่มีพี่เอาไหม
เดี๋ยวจะขอเป็น
ฮะเอาเอาเอาขอสักกระป๋องโอเคให้มาสอง
เป็นลูกแดง
เอา
thank you วงเมา
คนละครึ่งเฉยดู
นี่มันปืนอะไรอ๋อลูกสอง
เจอลุงฟ้าบอกด้วยเฮ้ยนี่ไงเจอเจอ ว้าว เฮ้ยเกาะปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ย
ปุ๊บปุ๊บ
<laughs>
เอ้ย ผู้สัญญาณนี้ทำอะไรนะเรียกที่กำบังอ๋อโอเค แล้วจะใช้ยังไงอ่ะ อ๋ออยู่ในระเบิด
กดปลา
มาแต่ว่าต้องออกจากพื้นที่ด้วยเดี๋ยวมันล่วงใส่
เป็นปลา
โอเค เฮ้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆป่ะ นู่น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 ใช่ป่ะ อ๋อไม่ใช่ บ้านนี้ที่เราลงหนีแรกใช่ป่ะ
ใช่
แชมป์มาเนี่ยตอนเนี้ย
แน่นอนยังมีปืนเดียวเลยอะ
เราเดือดจัด แต่ไม่มียาไม่ ไม่มียาเลย
จริง เกลือเกลือมากมาแบบเกลือเกลือ
ไม่มียาแต่เล่นไม่ลด
นี่ยา
โอเคโอเคคุณเอาก่อนปะ
เลดดอท
ไม่เป็นไรเอาเลย
โอ้โห
ไปก่อนอยู่แล้ว
น้องก็ไม่มียาใหญ่มีแต่ผ้าพันแหละเอาไปก่อนก็ได้
กระสุนขาดแคลนนิดหน่อยไม่มียา
อืมเสียงไกลปะ หลังเขา
เก็บกระสุนฟ้ามาฝากคุณได้อีก
แต่ปืน ได้ได้ได้ขอบคุณครับ
นี่มียาน้ำ
เอามาอ่ะ
เอาเอาไป ไปรีบไปไป
อุ้ย
เฮ้ย โอ้ยข้างหลัง นู่นนู่นนู่น mark เหลือง mark เหลือง หนึ่งนัดละ
เดี๋ยวน้องแบมไปนะได้ปะโอเค
มาปาสโมกพี่
แบมระวัง
น็อกยิงหัวเฉยงงมาก เดี๋ยวพี่
ใช่
ปัง
ซ้ายเรายิงมาป่ะหรือเสียงใครเคาะมาเนี่ย
นู่นน่ะตรง mark เหลืองข้างบนน่ะ
โอเค
มียาไหมพี่นุ่น
ขอบคุณมากค่ะ
มียาแล้ว
เฮ้ยอันนี้เสียงใคร
เดีย
<laughs> ปืนพี่ดังยังอะ
เดี๋ยวพี่เอง
แต่เดี๋ยวมันก็ต้องออกมาใช่ไหม
ระวังนะระวัง mark เหลือง เฮ้ยใครอีกอ่ะ
นั่นดิเหมือนมีอีกปะ
โดน
มักเหลืองวิ่งออกขวาละ
เขาร่วงกระโดดมาเต็มเลย
เฮ้ยมันวิ่งไปแล้ว
นู่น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 มีคนอยู่ในบ้านตรงนั้นเต็มเลย
เข้าบ้านไปแล้ว
คนเราต้องเข้าวงนะ
มันยังมีอีกตัวนะ มันวิ่งออกไปตัวเดียว
ไม่ลองระวังทางขวาด้วยนะมันโดดมาสองตัวเมื่อกี้
ตรงนี้มีคนป่ะเนี่ย
ต้องชาร์จกับมันปะ
นี่นี่กลางบังกลางหมู่บ้านกลางหมู่บ้าน ชาร์จกับมันแล้ววิ่งลงล่างมาก่อนปะ
ไปบ้านขวาละสองตัวเลยไปบ้านขวาสองตัวเลยพี่ชาร์จแล้วนะ
อืม
มีแค่สองตัวคุ้มหน่อยคุ้มหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยแบม
ไหนไม่รู้ไหนไม่รู้
น้องยูจากมุมสูงให้แต่ยังไม่เห็นมัน ไม่หลังบ้านนี้ก็หลังหินหลังหินหลังหลังหินหลังหินนี้
อยู่ในบ้านเหรอ
อุ๊ย แม่นจัด วี เอส เอส ไม่อยู่หลังหินตัวหนึ่งสีเขียว
มาละ
อีกตัวไม่เห็นอะ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
โอเค
เก็บตัวหลังไปเลย
ซูมแบมล่วง เจอเปล่าอีกตัวนึง
ยอด
ตาย
โอ
อสูร
ตาย
เค
หมดเนาะ
มียาใหญ่ ใครมียาใหญ่เยอะปะ
แบมเข้าคานเข้าไปในบ้านมา
เดี๋ยวลองไปดูที่ศพมันนะน้อง
โอเค
มันไม่มียาใหญ่อะ
พี่เกี้ยงเลย
น้องมีแต่ผ้าพัน ขาดแคลนยา
พี่มีอันเดียวดูที่ศพมัน
เดี๋ยวไปดูที่ศพ
แบบมีปะ
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
เอาเนี่ยเอาของสูงไปก่อนมีอันเดียว
วงกำลังจะบีบ
ให้เลย
โอ้โห มันก็มีผ้าพันเหมือนกันเลย
รถ ไม่มีเหมือนกันเหรอ
อุ้ยเก็บมาหมดเลยแบ่งก่อน
โอ้เกมนี้อะไรเนี่ย
แบ่งออกไปแล้ว
พี
แบ่งออกไปแล้ว
่วิ่งมาทางนี้นะ
แปดวิ เตรียมวิ่งทุกคน
เนี่ยเราต้องเข้าบ้านตรงนี้บังบังตาย
มีใครมีน้ำไหม
พี่กระป๋องสุดท้ายละ
พุท ธังบังตาปะ
เดี๋ยวแบมเอาที่พี่พี่เก็บศพมันมาได้มีหนึ่งเดี๋ยวแบมให้
โอเค
พี่แบบบังเดียว
วิ่งไปก่อน
ทังบังตาทำบังตา
มี airdrop แถวนี้อาจจะมีคน
เฮ้ยบ้านนี้ก็เปิดแล้ว บ้านนี้ก็ระเบิดไปแล้ว
วิ่งเลี้ยงหน้ากระดานกันเลย
แบมมาว่าแบม
โอเค
โอ้โหมันอยู่บนเขาเลย เราต้องยึดเขานี้ปะเอาปะ
ได้
โอ้โหแต่ทำไมทางเราโล่งจัง
เฮ้ยมีมีคนอยู่บนหัวพี่ซูม
เออตรงนู้นตรงนู้น
มันวิ่งผ่านนี่ไป
ปล่อยละเห็นละ เราเข้ากลางนี้ปะ
เฮ้ยเหมือนมันจะเห็นเราปะระวังนะ
นี่นี่เข้านี้ ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้พี่ไม่เห็นละ
ไม่เห็นไม่เห็น
ยังยังขี่ไป
อยู่ตรงนี้ก่อนได้นะ ต้องดูซ้ายอ่ะ
เดี๋ยวบนหัวเมื่อกี้เห็นตัวเดียวยังไม่เห็นตีมัน
ใครเจอกระสุนเขียวบอกต่อ
มีคนโดดมาอีกแล้วเนี่ย
นู่นนู่น ใช่ปะไม่ใช่ เราวิ่งขึ้นนี้แหละ
เสียงเหมือนนอกวงยังมีอยู่เลยปะ
เล่นเขานี้ ระวังไอ้ตัวหนึ่งเมื่อกี้นะ
นี่ยาน้ำใครเอาวะเอาก่อน
เอาก่อนพี่เอ้ยมีคนโดดใหม่ตรงนี้
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเกือบเกือบโดนแบม
นี่นั่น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 โดมโดม
หินหลังหิน
เห็นแล้ว
โอ้ย
น็อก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 
โอเค
โอ้มันเป็นแท้งอีกแล้ว
ใช่แบมแทงให้พี่เฉยเมื่อกี้
มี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 ตรงนี้ อีกตัว อยู่ออกซ้ายอยู่ออกขวาขวาน่ะข้างบนเนี้ย
ตรงไหน อ๋อ น็อกน็อกน็อก
โอเค
โอ้โห น็อกนะแค่น็อกนะ
ซ้ายพี่ซูมเหมือนจะมานะระวัง
มีเอ้ยไอ้นั้นน็อกไอ้นั้นไอ้หลังหินยังยังน็อกอยู่
ซ้ายพี่เอ้ยไม่ใช่ซ้ายพี่คือน้อง
<coughs> มีเรียกไอ้นี่กันอยู่อะสโมกหน้าเราปะ เหมือนเรียกกำบังอะ
อัดมาละ
ใช่ เอ้ยมันออกมาทางนี้
เออแสดงว่า ตัว
น็อกน็อกน็อก
อยู่ตรงแบมอยู่ตรงแบม
ขวานี่
ตรงแบมอีกตัวหนึ่ง
อ๋อนี่
พี่พี่จะตาย มียาปะ
มีผ้าพันแบ่งที่พื้นละ
มาฟ้ามีนะ
ไม่รู้มันไปชุบตัวขวาไหมระวัง
ตรงเราน่าจะน็อกหมดแล้ว
ตกใจหมด พี่ซูมพี่ซูม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ร่วง
เออมันตายมันตาย
พี่วิ่งก่อนแล้ว
ปีบวงปีบวงปีบ
ไม่ไม่ตายสี่
พี่วิ่งก่อนแล้วดูเรื่อง
<laughs> น้องก็นึกว่าพี่วิ่งมาข้างน้องไม่ไม่มีใคร
พี่ยิงไปแล้วไง
<laughs> โอเค
แล้วพี่จะตายแล้วเนี่ยเข้าวงแล้ว ข้างหน้ามีแน่เลยอ่ะ
จะหยิบยาใหญ่กลายว่าไปหยิบไอ้ผ้าพันมาอีกเมื่อกี้โถ่เอ้ย หยิบไม่ติด
airdrop มันมีของวะเนี่ย ดูข้างล่างอะ แถวๆบ้านนั้นน่ะน่าจะมีคิดว่า
อืม ระวัง
หินหินหิน
เนินขวา
เห็นปะ
เห็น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 
ไม่มีปืนไกลเลย
เอ้ย น่าจะขวาซ้ายน่าจะไม่มีแล้วมั้ง
ขอไปดู airdrop
เอ้ยหรือมี
นี่นี่ airdrop มีของอยู่เลย
มีอะไรบ้างอ่ะ
เดี๋ยวขอเล่น
ระวังนะเมื่อกี้เฮ้ยสี่หนึ่งสี่หนึ่งเมื่อกี้มันอยู่ตรงนั้นน่ะที่พี่นุ่นเห็นน่ะ
โอเค
เอ้ย
ถ้าโดนเก็บหมดก็ไม่รู้นะ
แต่ มันน่าจะขยับมาแล้วมั้ง
มันน่าจะมาแล้วปะ
เฮ้ยเราเราเข้าวงก่อนป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป เอาเขาบังเอาเขาบัง
นู้นนู้นมันอยู่นู้นพี่เห็นว่าแป๊บใช่ป่ะไม่รู้
เข้าวงไปก่อน
ไม่น่าใช่ไม่รู้เข้าก่อน
เข้าวงไปก่อน แต่ถ้ามันอยู่เหนือเรามันก็จะเห็นเราหมดนะ
ใช่
ยาน้ำไม่เหลือเลย
ไม่รู้อยู่ทางไหนอะ อาจจะอยู่ฝั่งโน้น ยังไม่เห็นนะ แต่เราอยู่ในวงอ่ะ คุณระวังฝั่งนี้ไหมฝั่งมาร์คเหลืองตัวหนึ่งเออนี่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  เห็นยัง
ยังเพราะว่าเขาบัง
นี่นี่อยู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 ่นี่มาร์คเหลืองเนี่ย
ลังไป
เจชาร์จละ
อยู่ข้างล่างใช่ไหม
อยู่ที่หินเนี่ยเหรอ
ใช่ ใช่ อยู่ล่างเราเนี่ย นี่นี่ เออ ได้กินไก่พี่